มาเบิ่งขบวนแห่ต้นดอกเงินหรือว่าบุญผ้าป่าสามัคคีกันครับพี่น้องทุกผู้ทุกคน
ฮะ สิท้ายนี่เลยบอก
ซึ่งก็มี ต้นดอกเงินมาร่วมงานผ้าป่าสามัคคีมาจากหลายหม่องหลายบ่อนครับพี่น้อง เบิ่งครับผมโอ้ยหลายครับพี่น้องเอ้ย เป็นผ้าป่า สามัคคีจากหลายหน่วยงานครับผมจากหลายหม่องหลายบ่อนมาร่วมกัน
อาเช เฮ็ดจังไดมาเนี่ยคือหลายแต่บัด
ซึ่งมื้อนี้ก็นำมาเป็นการทอดถวายครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม ซึ่งก็มาจากหลายที่หลายทางซึ่งมีนางรำครับพี่น้องผมมีนางรำ
เอา
แห่นะครับผมก็จะมีรถแห่มินิครับพี่น้อง
เอาจังซี่ก็ได้ วางก่อนก็ได้เอาวางซะก่อน วางก่อนก็ได้ครับวางก่อน
กำลังม่วนสนุกสนานกันครับผม ซึ่งเป็นการร่วม ต้นดอกเงินหรือว่าบุญผ้าป่าสามัคคีครับพี่น้อง
ใช่ปะ เอาเอา
เอามาร่วมกัน
ต้นต้นแรกมาถ่ายรูปครับถ่ายรูป้หมวยน้อยหมวยน้อยหมวยน้อย
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งนางรำโอ ยสวยงามครับพี่น้องผม สนุกสนานครับวันนี้
หมวยน้อยหมวยน้อย
กับความสวยงามสนุกสนาน
อ่ะ
ในการ จัดงานผ้าป่าสามัคคีครับพี่น้องมาร่วมทำบุญนำเพิ่น
เอาเอามาถ่ายรูปหมวยน้อยถ่ายนี่ ต้นไหนมาถ่ายรูปครับมาถ่ายเลยถ่ายทีละต้น
นะครับพี่น้อง เบิ่งทางนี้เอามาร่วมกันพี่น้องเอ้ยพวกแนวโอ้ยเงินหลายครับ
อ่า
อ้าวโตพี่น้อง เงินหลายคักหลายเนี่ยพี่น้องเอ้ย คุณน่ะ พี่เบิ่งทางพี่นางรำกับเอ้ยม่วนครับพี่น้องเอ้ย สนุกสนานครับผม นางรำประจำตำบลครับพี่น้อง สนุกสนานซึ่งมีงานเพิ่นจะไปรำ ซอยงานนะครับพี่น้องผมบ่ได้เสียค่าจ้างหยังครับผมเป็น
มาข้างหน้าเลยเอามา มาข้างหน้าหลวงพ่อครับ
นางรำ นะครับประจำตำบล เพิ่นจะไปซอยมีงาน แต่ละหมู่บ้านครับพี่น้องเพิ่นจะมาซอยรำ สร้างสีสันครับผม โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยสวยงามขนาด ความม่วนซื่นความสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องครับมื้อนี้
เอามาตั้งเลย
เป็นงานผ้าป่าสามัคคีครับผมเบิ่งต้นดอกเงินป๊าดพี่น้อง
ไป
สุดยอดเลยครับผม
ไป เพราะมัน
สนุกสนานครับพี่น้องมื้อนี้ว่า โธ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยฮอดโดนเลยดิ
เป็นการกำลังเอาต้นดอกเงินหรือว่าบุญผ้าป่าครับพี่น้องหรือต้นผ้าป่านะครับมาร่วมกัน
มีเก้าอี้นั่งบ่ ก้าวคำถวายแต่ก่อนนี้
มาจากบ้านใดแน่ใดแน่ครับผมมาร่วมกันนะครับผมเพื่อจะได้
ไอ้หลวงปู่มานั่งเป็นประธานตัว
เป็นการรวบรวมครับผม
ถวายผ้าป่าแล้วจะให้พระมอบให้อาจารย์ผอ
ให้พี่น้องเบิ่งครับผม
มันจะแมน
ชมบรรยากาศงานผ้าป่าสามัคคีครับผม
เออ ถวายแล้วว่าเอาไปน้ำดอกแต่ว่าสิมอบให้เพียงนี่ละ
อ่ะพี่น้องเบิ่งงานครับผม ทางพี่นางรำกำลังถ่ายภาพ ถ่ายรูปอยู่พี่น้องเบิ่งครับผม ความสวยความงามครับผม